ศาลพิพากษาจำคุกนายสิระ เจนจาคะคดีบุกโรงพยาบาลและหมิ่นประมาทหมอเหรียญทองค่ะ ศาลฎีกาพิพากษาจำคุกนายสิระ เจนจาคะอดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐเป็นเวลา 6 เดือน 20 วันฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาและบุกรุกจากกรณีที่พาพวกรวม 5 คนบุกรุกโรงพยาบาลสนามว่ากล่าวใส่ความพลตำรวจตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผอ.โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนาต่อหน้าผู้อื่นและหมิ่นประมาทใส่ความผ่านทางโทรทัศน์และสื่อออนไลน์เหตุเกิดวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 โดยคดีนี้ศาลชั้นต้นและชั้นอุทธรณ์พิพากษาจำคุก 16 เดือนไม่รอลงอาญานายไพศาลชาลีแก้วทนายความส่วนตัวของนายแพทย์เหรียญทองเปิดเผยว่าภายหลังพิพากษานายสิระมีสีหน้าเรียบเฉยก่อนถูกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ควบคุมตัวไปคุมขังยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพทันทีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ